สวัสดีครับ ช่องน้องพิงเพ่ง Channel กับมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มื้อนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับเรามาเบิ่งกันเลยครับว่า อาจารย์ท่านใดที่เพิ่นเข้าแน่หลุดแน่ อาจารย์ใดที่เข้านะครับ เข้าแม่นๆ มาเบิ่งกันเลยครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำนะครับ แนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและติดตามด้วย นะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ว่าอาจารย์ท่านใดเพื่อเขาแน่นะครับ มารีวิวดู อาจารย์ท่านใดเพื่อเขาแน่นะครับ <coughs> ท่านแรกนะครับ เลขอาจารย์สงขลานะครับเพิ่นให้บนวิ่ง9เพื่อกับเข่า9นะครับ นี่ครับ962นะครับ ออก00เข่า9นะครับ เลขอาจารย์สงขลา ต่อไป เลขอาจารย์ชายนะครับ เลขอาจารย์ชาย เพิ่นให้962กับ00นะครับ นี่962เข้าตรงๆ3ตัวแล้วนะครับ เลขอาจารย์ชาย3ตัวบน ตัว2ตัวก็เข้านะครับ62นี่962แม่นมากครับ เลขอาจารย์ชาย เลขเด่นบนนะครับ <coughs> เลขเด่นบน เด่นบนแต่ไปออกล่างนะครับ นี่เพิ่นให้00แต่ไปออกล่างนะครับ ออก962และ00นะครับ นี่เพิ่นให้00แต่ไปออกล่าง เลขหลักร้อยนะครับ เลขหลักร้อยให้9มา5กับ9นะครับ ออก962กับ00มา9นะครับ หลักร้อย <coughs> ต่อไป เลขฤาษีเดินดงนะครับ เลขฤาษีเดินดงบนล่างนะครับเพิ่นให้29กับ26ออก2662นะครับ นี่96200เข้าที่2662นะครับ ฤาษีเดินดงนะครับให้แค่2ตัว ต่อไปเลขอาจารย์นครสวรรค์นะครับ เลขอาจารย์นครสวรรค์เพิ่นให้ บนวิ่ง6กับ9นะครับ มาทั้ง2ตัวนะครับ6กับ9ล่างวิ่ง0ก็เข้านะครับ0ออก00 962กับ00นะครับ เลขอาจารย์นครสวรรค์สุดยอดเลยครับ เลขวิ่งเข้าหมดเลย ต่อไปเลขอาจารย์นี <coughs> เลขอาจารย์นี้ให้5 6 8 9 2 3เข้า3ตัวนะครับ962 962ออก962นะครับเข้า3ตัว962เลขอาจารย์นี่ ต่อไปนะครับ เลขประจำวันพุธนะครับเลขประจำวันกับเข้า3ตัวขึ้นกันนะครับ มีให้4 1 3 5 2 6 9เข้าไปที่962นะครับเลขประจำวันพุธ962นะครับ เข้าหลายอาจารย์ครับเลขประจำวันกับเขา เลขอาจารย์เอกนะครับเลขอาจารย์เอก <coughs> ให้ล่าง62นะครับแต่ไปขึ้นบนหนึ่งออก96200ไปขึ้นบนนะครับ62ต่อไป เลขอาจารย์เอกเหมือนกันนะครับ ข้างล่าง2426ก็มา62เลขอาจารย์เอก เข้าดีครับ เลขวิ่งบนนะครับ วิ่งบนล่างนะครับเลขวิ่งบนล่าง เพื่อนให้เก้ามากเขาลักลอยนะครับ962เขาลักลอย962ออก962นะครับเขาลักลอย ต่อไปเลขอาจารย์พนมไพร <coughs> เลขอาจารย์พนมไพร บนวิ่ง1 2ตัวบนให้19ล่างวิ่ง6 2ตัวล่างให้62ขึ้นบนนะครับ ฉลากกินแบ่งออก962กับ00นี่ เข้า <coughs> บนนะครับ ให้ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เข้านะครับ เลขอาจารย์ออย เลขอาจารย์ออย วิ่งบน5 2ตัวบน ให้56 58วิ่งล่าง0 2ตัวล่างให้09 08เข้าวิ่งนะครับนี่0ออก00นะครับ <coughs> ต่อไปเลข11คู่นะครับ เลขบนล่าง11คู่ ให้05 06 02 39 52 62 35 72 92 97 96เข้าที่62นะครับ 2ตัวบนล่างนะครับ เขาที่62 11คู่ถือว่าแม่นครับ11คู่นี่ ต่อไปเลขอาจารย์เขาวง เลขอาจารย์เขาวงเพิ่นให้ล่างอย่างเดียวนะครับ60 71 82 93 61 62 72เข้า กับ ขึ้นบนนะครับก็ถือว่าบ่เขาแต่เพิ่นก็เข้าบนไป นี่นะครับเลขแต่อาจารย์แต่ละท่าน ก็เข้าหลายสำนักครับ เลขวิ่งสงขากับเข่าดีนะครับ บนมาเต็มๆนะครับ9นี่ครับอาจารย์ชาย อาจารย์ชาย3ตัวตรงๆนะครับแล้วก็2ตัวบนตรงๆ เลขอาจารย์ชาย962 <coughs> ส่วนนี้เลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบน ให้บนออกล่างนะครับ หลักร้อย หลักร้อยมาจริงๆ5กับ9ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหามาแต่เก่ามา เลขประจำวันส่วนมากวันอังคารจะไม่ค่อยเข้านะครับแต่ วันพุธเข้าดี มานี่ครับเลขฤาษีเดินดงนี่ เข้าตรงๆนะครับงวดนี้เข้าตรงๆให้29กับ26ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ <coughs> ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับบทสนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็น เพียงช่องที่ หาแนวทางมาฝากทุกท่านนะสื่อแนะนำนะครับในการหาแนวทางมาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับผู้ใดถูกก็ยินดีนำผู้ใดบ่ถูกก็ งวดหน้าสู่ไม่ครับสวัสดีครับ